สวัสดีค่ะ พบกับออนอีกครั้งนะคะ ในรายการ The NEWBIE TOUR รีวิวโครงการในฉบับแสนสิริค่ะ ดูไปดูมาก็เพลินดี รู้ตัวอีกทีก็ได้ข้อมูลแบบเต็มๆ วันนี้นะคะ ออนจะขออาสาค่ะ พาทัวร์ Amsterdam ที่ไม่ได้อยู่ที่เนเธอร์แลนด์ แต่อยู่ที่โครงการสิริ เพลสของแสนสิรินี่เองค่ะ ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับ Amsterdam กันก่อนเลยดีกว่าค่ะ Amsterdam เป็นเมืองหลวงของประเทศเนเธอร์แลนด์ที่เต็มไปด้วยความงดงามของธรรมชาติ และสีสันของสถาปัตยกรรมยุโรป และเป็นเมืองที่ขึ้นชื่อว่าโรแมนติกสุดๆ เพราะติดแม่น้ำบรรยากาศดีมากๆเลยล่ะค่ะ ซึ่งแสนสิริก็ได้หยิบเอาเสน่ห์ของเมืองนี้มาเป็นหนึ่งในแรงบันดาลใจของการออกแบบโครงการสิริ เพลส ทาวน์โฮม Series Dream Destination ตั้งแต่สถาปัตยกรรมการตกแต่งไปจนถึง detail เล็กๆทำให้บรรยากาศโครงการเต็มไปด้วยความสดใส คงกลิ่นอายโรแมนติกสุดๆ แถมพื้นที่ใช้งานครบ พร้อมปลุกทุก passion ในการใช้ชีวิตกับดีไซน์ที่ใช่ ซึ่งในตอนนี้นะคะจะมีทั้งหมด 4 โครงการที่เป็นดีไซน์ Amsterdam ค่ะ นั่นก็คือ สิริ เพลส ดอนเมืองสรงประภา สิริ เพลส รังสิต 2 สิริ เพลส พระราม 2 วงแหวน และสิริ เพลส ราชพฤกษ์นครอินทร์ค่ะ เริ่มต้นจากทางเข้าหลักหรือ main gate กันก่อนเลยนะคะ จะเห็นว่าออกแบบเป็นสไตล์ดัชแบบ 100% ให้ความรู้สึกเหมือนได้ warp มาที่ Amsterdam จริงๆ main gate ของโครงการดีไซน์ทางเข้าให้ยิ่งใหญ่เห็นเด่นชัดตั้งแต่ไกล สีสันสดใสคล้ายโรงนาในหมู่บ้านกังหันลมตามแบบฉบับ และมีป้าย I am Siri Place อีกแลนด์มาร์คสำคัญที่มีแรงบันดาลใจจากป้าย I Amsterdam หน้าพิพิธภัณฑ์แห่งชาติ Rijksmuseum ประเทศเนเธอร์แลนด์ค่ะ และเมื่อเราผ่าน main gate เข้ามาแล้วนะคะ สิ่งแรกที่เห็นสะดุดตาก่อนเลยก็คือสิริคลับที่หยิบยกนำเอาหมู่บ้านกังหันลมซานสคานทางทิศเหนือของ Amsterdam มาไว้ที่นี่ แต่ไม่ได้สวยอย่างเดียวนะคะ ภายในคลับเฮาส์ก็ยังมีสิ่งอำนวยความสะดวกอีกเพียบ ทั้งฟิตเนสพร้อมอุปกรณ์ให้ครบครัน และสระว่ายน้ำระบบเกลือที่มีทั้งสระเด็กและผู้ใหญ่ให้พร้อมเลยละค่ะอีกหนึ่งแลนด์มาร์คของ สิริ เพลส แสนสิริ Backyard สวนผักออร์แกนิกปลอดสารพิษที่ทางนิติเขาปลูกไว้ให้กับลูกบ้านได้มาเก็บทานฟรี และสนามเด็กเล่นเสริมสร้างพัฒนาให้กับเด็กๆอีกด้วยล่ะค่ะ พาทัวร์ชมส่วนกลางจนครบหมดแล้วนะคะ อีกหนึ่งไฮไลท์ของโครงการค่ะ ก็คือนี่เลยด้านหลังของออนนะคะ กับ facade บ้านนั่นเองค่ะจะเห็นได้เลยนะคะว่าแต่ละยูนิตเนี่ยมีการจับคู่สีบ้านแบบน่ารักสดใสตามสไตล์ยุโรปเข้ากับดีไซน์ที่แตกต่างแต่เข้ากันอย่างลงตัวกับหน้าต่างของตัวบ้าน ในทุกโครงการของ Siri Place Design Amsterdam จะมีบ้านทั้งหมด 3 แบบด้วยกัน อย่างทางด้านหลังของออนเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นตัวบ้านภายนอกที่ออกแบบแนวสถาปัตยกรรม Dutch Architecture เป็นทรงตึกที่มีลูกเล่นในการจัดวางคล้ายๆกันดูเรียบง่ายแต่เน้นสีสันสดใสค่ะ มาเริ่มกันที่บ้านหลังใหญ่ที่สุดนะคะ ที่ชื่อว่าอัมสเทลค่ะ ซึ่งเป็นชื่อเดียวกันกับแม่น้ำที่สำคัญที่ประเทศเนเธอร์แลนด์ด้วย ตามออนเข้าไปดูข้างในกันเลยดีกว่าค่ะ ไปค่ะ หลังนี้ขนาด 128 ตารางเมตรนะคะ มี 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำและ 2 ที่จอดรถค่ะ รองรับได้กับผู้อยู่อาศัยที่เป็นครอบครัวขนาดกลางไปจนถึงขนาดใหญ่ เพราะมีมาให้ถึง 4 ห้องนอนเลยละค่ะ เป็นไงคะ เข้ามาด้านใน โอ้โห กว้างมากเลยใช่ไหมคะ ได้ feel แบบบ้านเดี่ยวเหมือนกันนะคะ เพราะว่าบ้านเนี่ยมีหน้ากว้างถึง 5.5 เมตรค่ะ ส่วนเข้ามาด้านใน layout ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็คือ Open Plan ข้อดีเลยก็คืออยู่สบายไม่อึดอัด และที่สำคัญเนี่ยก็จะได้ทางเชื่อมกันนะคะ ระหว่างห้องนั่งเล่นแบบนี้ แล้วก็ตรงโซนรับประทานอาหารนั่นเองค่ะ ส่วนโซนห้องนั่งเล่นเนี่ยก็สามารถวางโซฟาใหญ่ๆ ยาวๆ แบบนี้ได้เลย โซน Dining Room นะคะ สามารถวางโต๊ะทานข้าวขนาดใหญ่สำหรับ 4-6 ที่นั่งแบบนี้ได้เลย เพราะว่ากว้างมากจริงๆค่ะ และที่สำคัญนะคะ ไฮไลท์จากชั้นหนึ่งเลยก็ต้องเป็นห้องนี้ค่ะ ห้องอเนกประสงค์ค่ะ ที่เรียกกันว่า My World ห้องนี้เนี่ยใช้ทำเป็นห้องอะไรก็ได้นะคะ ตามใจผู้อยู่อาศัยเลยค่ะ อย่างห้องนี้เนี่ยก็ตกแต่งเป็นห้องของคนที่รักดนตรี หรือจะใช้เป็นห้องนอนผู้สูงอายุก็เหมาะเลยล่ะค่ะ เพราะว่าห้องน้ำอยู่ข้างๆนี้เอง ตรงบันไดจะมีช่องแสงธรรมชาติมาให้ด้วย อยู่บ้านตอนกลางวันก็ไม่ต้องเปิดไฟเลยค่ะ ขึ้นมาที่ชั้น 2 นะคะ จะมี 3 ห้องนอนด้วยกันค่ะ จะพาทุกคนไปที่ห้อง Master Bedroom กันก่อน เพราะว่าถูกใจสุดๆ เพราะว่าเขาให้เพดานนี่สูงถึง 3.5 เมตรเลยค่ะ สูงพอๆกับคอนโด duplex เลยนะคะ แถมห้องก็กว้างมาก แบบที่ วางเตียง 6 ฟุตได้แบบสบายๆ ที่ยังเหลืออีกด้วย แถมยังมีพื้นที่ด้านข้างนะคะ สามารถกั้นเป็นห้อง walk-in closet ตู้ใหญ่ก็ได้ค่ะ ห้องน้ำชั้นบนจะมี 2 ห้องค่ะ ห้องหนึ่งอยู่ใน Master Bedroom และอีกห้องหนึ่งเนี่ยจะอยู่ใกล้กับห้องนอน 2 และ 3 ถัดมาที่ห้องนอน 2 และ 3 ก็กว้างขวางไม่แพ้ห้องนอน Master เลยค่ะ สามารถวางเตียงนอนได้สูงสุด 5 ฟุต จะใช้เป็นห้องนอนเด็กๆก็ดี ทำเป็นห้องแต่งตัวก็ได้ หรือห้องทำงาน ห้องอ่านหนังสือก็ลงตัว มาต่อกันที่แบบบ้านที่ 2 ไซส์กลางค่ะ ที่มีชื่อว่าโรคิน ซึ่งเป็นชื่อถนนสำคัญของประเทศเนเธอร์แลนด์ ตัวบ้านมีขนาด 111 ตารางเมตร 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 2 ที่จอดรถ แบบบ้านนี้มีไฮไลท์อยู่ที่ชั้นล่างเลยค่ะ เพราะมีพื้นที่ชั้นล่างใหญ่ที่สุด เป็นการเชื่อมระหว่างห้องนั่งเล่น และห้องทานอาหารขนาดใหญ่ ก็สามารถแบ่งสัดส่วนได้อย่างลงตัวไม่อึดอัดแน่นอน ขึ้นมาที่ชั้น 2 ห้อง Master Bedroom ก็เรียกได้ว่าใหญ่สุดๆ เพราะมีเพดานสูงถึง 3.5 เมตร วางเตียงขนาด 6 ฟุตได้ แถมยังมีพื้นที่เหลือภายในห้อง สามารถวางเฟอร์นิเจอร์อื่นๆ ได้อีกด้วยค่ะ ส่วนห้องน้ำก็มีทั้งในห้อง Master Bedroom และห้องน้ำชั้น 2 ข้างนอกทั้ง 2 ห้อง ที่ชั้น 2 ยังมีอีก 2 ห้องนอนที่ก็กว้างไม่แพ้กันค่ะ สามารถจัดวางฟังก์ชันเป็นห้องอเนกประสงค์ ห้องทำงานก็ลงตัว มาต่อกันที่แบบบ้านที่ 3 หลังสุดท้ายน้องเล็กที่ไม่เล็ก ที่มีชื่อว่าซิงเกลเป็นชื่อคลองสำคัญในประเทศเนเธอร์แลนด์ ตัวบ้านมีขนาด 99 ตารางเมตร 2 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 1 ห้องอเนกประสงค์ 1 ที่จอดรถ ห้อง Living Room มีขนาดกำลังพอดี นั่งนอนได้สบายๆ ฟังก์ชันบริเวณ Dining Room ก็มีขนาดกำลังพอเหมาะ สามารถจัดวางโซฟาและโต๊ะทานข้าวขนาด 2-4 ที่นั่งได้เลยค่ะ ถัดเข้ามาด้านในก็มีห้องอเนกประสงค์ชั้นล่างมาให้ หรือที่เรียกว่าห้อง My World ส่วนใครที่เลี้ยงสัตว์ก็สามารถทำเป็นห้องนอนน้องหมาน้องแมวได้เหมือนกัน เพราะตัวพื้นชั้นล่างเป็นแบบ SPC ที่กันน้ำกันรอยค่ะ และไฮไลท์เด็ดของบ้านแบบซิงเกิลคือนี่เลยค่ะ 2 ห้องนอนใหญ่พร้อมห้องน้ำในตัวที่ชั้น 2 เป็นแบบ Big Double Master Bedroom ทั้ง 2 ห้องนอนมีขนาดใหญ่พอกัน วางเตียงขนาดใหญ่แล้วยังเหลือพื้นที่ภายในห้องไว้วางโต๊ะแต่งหน้าตู้เสื้อผ้าได้อีกเยอะเลยค่ะ ส่วนห้องน้ำก็มีมาให้แบบส่วนตัวทั้ง 2 ห้อง เรียกได้ว่าครบครันสุดๆ และที่สำคัญนะคะ ทางโครงการยังเน้นเรื่องของความปลอดภัยเป็นหลัก มี Lift 24 เทคโนโลยีรักษาความปลอดภัยแบบ Real Time ตลอด 24 ชั่วโมง มีทั้งเจ้าหน้าที่ที่พร้อมกล้อง CCTV ที่จะตรวจจับในจุดอับสายตา บันทึกทุกการเข้าออกให้ความอบอุ่นใจยิ่งขึ้นในการอยู่อาศัยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับทาวน์โฮมดีไซน์โดดเด่นมีเอกลักษณ์ ฟังก์ชันตอบโจทย์ทุกการใช้ชีวิต แถมทำเลก็ยังดีแบบสุดๆ ย้ำกันอีกครั้งนะคะสำหรับใครที่ดูแล้วสนใจ สิริ เพลส ทาวน์โฮมดีไซน์ Amsterdam แล้วก็ตอนนี้โครงการนะคะมีอยู่ 4 ที่ค่ะ เดินทางสะดวกทั้ง 4 มุมเมืองทาวน์โฮมฟังก์ชันจัดเต็มในราคาเพียง 2 ล้านบาทต้นๆเท่านั้น สิริ เพลส ดอนเมืองสรงประภา ใจกลางดอนเมืองใกล้ทางด่วนและสนามบินสิริ เพลส รังสิต 2 ใกล้ทางด่วน 1.5 กิโลเมตร และรถไฟฟ้าสายสีแดงสิริ เพลส พระราม 2 วงแหวน ติดถนนใหญ่พระราม 2 ใกล้ทางด่วนใหม่สิริ เพลส ราชพฤกษ์นครอินทร์ใกล้วงเวียนพระราม 5 และทางด่วนศรีราชจตุจักร ใครสนใจทำเลไหน หรือว่าอยากปรึกษาเรื่องการเงินก่อนการซื้อบ้านนะคะ สอบถามหรือว่านัดหมายเข้าชมโครงการกันได้ที่เบอร์ 1685 ค่ะ และถ้าคุณผู้ชมนะคะ มีคำถามก็คอมเมนต์ถามไว้ได้เลยใต้คลิปนี้ค่ะ เดี๋ยวจะมีทีมงานแอดมินของเรานะคะ มาตอบไขข้อข้องใจให้กับทุกคนแน่นอนค่ะอ๋ออย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Sansiri PLC ไว้ด้วย จะได้ติดตามคอนเทนต์ดีๆ แบบนี้ค่ะ ส่วนครั้งหน้าออนจะพาไปทัวร์โครงการไหนนะคะ ก็รอติดตามได้เลยกับรายการ The NEWBIE TOUR ออนลาไปก่อน สวัสดีค่ะ